ถามจริง โอ้ยนี่ไงโบนัสมาแล้วไม่รู้ดูนะเละโบนัสมาโบนัสมา เอ้ยโบนัสซ้อนด้วยเฮ้ย โอ้นึกว่าจะมาซ้อนสามอุ้ยแต่หกร้อยเลยคุณผู้ชมนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ อู้ คามุย ไปแล้ว
เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะจ๊ะมาแล้ววันนี้มาฟาโรสองพันนะ กับเดิมพันยี่สิบห้านะครับผมนะ ไปกันเลยเทอร์โบหมุนมือกันสักหน่อยหนึ่ง ลุ้นกันไปเลยเปิดสกราชใหม่เปิด อะไรสกราชอะไรวะ <laughs> ไม่ได้สกราชดีเปิดอาทิตย์ใหม่มานะเออมาขอให้ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขทั้งอาทิตย์นะครับผมนะ เออกลับบ้านมารับชมโอ้โหนี่ไงโบนัสโอ้กำลังบอกว่ากลับมารับชมแบบ สิ่งที่น่าสนใจแบบหลังทำงานเสร็จกับบังก็ได้นะครับนะ <laughs> โอ้โปรโมทนิดหน่อยโปรโมทนิดหน่อยไม่มีอะไรไม่มีอะไรขอให้ทุกท่านมีความสุขในการทำงานนะครับผมนะแล้วก็ มาลุ้นกันเลย รึบโอ้โหคูณสี่เป็นหกเท่าอ่ะคุณผู้ชม เอาอ่ะยี่ห้าคูณหกไปดีจะได้เท่าไหร่ขอติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองซิลองซิคิดไม่ทันเหมือนกันเลย <laughs> โอ้จะมาติ๊กตรงติ๊กตอกอะไรเหรอเว้ยอะไรเนี่ยเคมาอีกแล้วนะเมื่อกี้ก็เค อันนี้ก็สิบใบสี่ครับคุณผู้ชม โอ้สิบอีกแล้วเอ้ยหกร้อยว่ะหกร้อยสามสิบห้าว่ะ หรือเก้าแล้วเอ้ยมาเก้าสิบโอ้ตกใจนึกว่ามันแจ่ม สิบเอ็ดหน่อยเร็วสิบสองไว้สิบสามสุดท้ายแล้วนะไม่มาเลยโอ้ไม่มาว่ะ เจ็ดร้อยยี่สิบห้านะคุณผู้ชมนะ big win ไปเจ็ดร้อยยี่สิบห้านะครับนะเออ โอ้โหอ่ะมาถือว่าเริ่มต้นได้สวย อืมคิดอยู่เอาไงดีวะ เออ เอาเท่านี้แหละแล้วก็ สักห้าสิบไปแล้วกันเนาะ คิดคิดอยู่เมื่อกี้ <laughs> โอ้ไม่รู้จะไปทางไหนดีโอ้มายี่ห้า ฟื้ฟ้าบนี่ไงเก้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้ยหายหายเงียบ หายเงียบไปสองสามปีโอ้ยิบไอ้ร้อยห้าสิบ เออสิบอ่ะสิบห้าอะไรครับเนี่ยเอ้ยมาเจมๆหน่อยดิ ถามจริงโอ้ เอ้ยเปิดหัวได้สวยปิดท้ายเหลวเปลววะเนี่ยเอ้ย สวยงาม ปึ๊บ โอ้หนึ่งสี่ห้าเออ เปิดโบนัสปิดอะไรเนี่ยเอ้ยพันสาม อย่าไปหวั่นนะคุณผู้ชมนะอย่าไปหวั่นนะ พันสองโอ้ยตายโอ้ยเหลือพันหนึ่ง โอ้ไม่ได้เลยเหรอถามจริง โอ้โหยังไม่ได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย โอ้ตกใจนึกว่าได้ไปแล้ว อะไรครับเนี่ยสี่สิบโอ้ยี่สิบโอ้ยี่สิบยี่สิบสี่สิบ โอเคคุณผู้ชม เรื่อยๆกันไปเลยนะ ปึ๊บโอ้โหยี่สิบห้า อะไรวะ มันเป็นอะไรครับในวันเนี้ยฮะ ตื่น ตื่นมาก็เป็นอย่างนี้เลยนะอะโอ้ร้อยห้าสิบ ถามจริงโอ้ยนี่ไงโบนัสมาเลยโอ้ความหวังของมวลมนุษยชาติ นี่ไงคูณสามไปเดี๋ยวเอ้ย ลุ้นไป ปึ๊บ โอ้สิบสี่ว่ะเฮ้ย สิบสี่ว่ะเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณผู้ชม ยังไงฮะ หนึ่งไปสองไป เฮ้ยโอ้ย นึกว่าจะมาแล้วเมื่อกี้เออขี่มาสามร้อยว่ะเฮ้ย ได้ลุ้นอยู่นะได้ลุ้นอยู่นะเละโบนัสมาโบนัสมา เอ้ยโบนัสซ้อนด้วยเฮ้ย โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โห ปรื๊บโอ้อะไรครับเนี่ยแปดเก้าไป เออสี่สิบห้านะฮะ มาดีครับสิบเอ็ด แล้วโอ้โหไม่มาสิบสอง โอ้โหยี่สิบแปดครั้งนะโอเคคุณผู้ชมนะโอ้สองร้อยยี่สิบห้านะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ความหวังของมวลมนุษยชาติโอ้โหนึกว่าจะมาซ้อนสามอุ้ยแต่หกร้อยเลยคุณผู้ชมนะ เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ แต่หกร้อยไปเลยนะเออพันสี่เจ็ดสิบห้าเลยนะ โอ้ให้ตายเถอะโอ้คิวเมื่อกี้โอ้ทำไมไม่เป็นคิวทำไมเป็นเคเมื่อกี้ โอ้อีกเจ็ดครั้งสุดท้ายฟรึบฟราบไม่มาสี่ครั้งสุดท้ายคุณผู้ชม สี่ สามเฮ้ยโอ้ยสอง หนึ่งสุดท้ายโบนัสเปล่า โอ้ไม่ได้นะโบนัสนะหนึ่งสี่เจ็ดห้านะคุณผู้ชมนะ โอ้โห super win ไปในหนึ่งสี่เจ็ดห้านะครับ เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่นี่ไงหนึ่งสี่เจ็ดห้าได้มาสองห้าหกห้านะคุณผู้ชมนะไปกันต่อร้อยหนึ่งนะ เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนสักห้าสิบดีกว่าแล้วร้อยหนึ่ง ปึ๊บนี่ไงรอดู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  ทีเด็ดเลยบองตรงบองตรงทีเด็ด ปึ๊บปั๊บโอ้โหแปดสิบสี่ร้อยโอ้ย สวยอีกแล้วสวยอีกแล้ว มานะฮะอีกสามร้อยโอ้ยเอาอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะเอ้ยห้าสิบ ปึ๊บปั๊บนี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหนิ่งยาว นิ่งยาวโอ้โหทีเด็ดหนึ่งร้อยเราจะออกไหมเนี่ยอะทีเด็ดหนึ่งร้อยสปินจะออกไหม อะ เอ้ย โอ้ยคิวเมื่อกี้เสียดาย A มาสามตัว A A A นะ A A A นะ โอ้ เฮ้ย โอ้โหไม่ออกเลยเหรอสี่สิบแล้วนะโอ้ยเมื่อกี้วายมาควางขวา อะไรครับเนี่ยคุณผู้ชมเฮ้ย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 อย่าว่าอย่าว่าเถอะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชม <laughs> เงินของคุณ คงเหลือไม่พอ เอ้ยเครดิต <laughs> โอ้คุณผู้ชมหมุนจนหมดเลยว่ะ โอ้จบแล้ววันนี้เรา เปียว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  <laughs> โอเคคุณผู้ชม ลงคลิปแตกๆมาเยอะแล้ว ลงคลิปไม่ได้ซะบ้างจะเป็นอะไรไปเนาะ <laughs> โอเคเนี่ยแหละเห็นแล้วคุณผู้ชมนะไม่ได้ได้เสมอไปนะนะนี่ไงแตกเนี่ยผม เสียเลยเห็นไหมเออเอาละคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับดูคลิปตัวต่อไปนะครับนะอันนี้ลงเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> โอเคไปแล้วท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไปละสวัสดีครับ